ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และปลัดเทศบาลนครเชียงใหม่ได้ให้เกียรติร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับตัวแทนนักเรียนโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่
ภาพบรรยากาศที่จะทำความสะอาดกันนะครับ ระหว่างโรงเรียน ปิ้นเทพบดินทร์ดารา แล้วก็วชิรวิทย์นะครับ ซึ่งทุกคนเตรียมพร้อมที่จะออกมาทำความสะอาดกันเลยครับ
นักเรียนจากโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่วิสรอยแยล วชิรวิฝ่ายมัธยมและดาราวิทยาลัยร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์ทำความสะอาดและเก็บขยะบริเวณคูเมืองรอบในตั้งแต่ประตูท่าแพจนถึงแก่งศรีภูมิเพื่อเป็นสาธารณกุศล
ขณะนี้นะครับ ทุกๆคนก็ทำความสะอาดมากันมาเรื่อยจนถึงแจ่งสีภูมิแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ที่ทุกคนกำลังรอคอยกันอยู่คือรถดับรถดับเพลิงนะครับ ซึ่งจะใช้รถดับเพลิงในการฉีดถนน ให้ทุกคนกวาดถนนไปด้วยกันเพื่อความสะอาดนะครับ ซึ่งแต่ละคนท่าทางอิดโรยกันทุกคนนะครับท่าทางจะเหนื่อยและร้อนอากาศจากท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดนะครับ เราลองมาสัมภาษณ์ประธานกันนะครับ ว่าตอนนี้ท่านยังฟิตอยู่ไหมครับ
โอ้
ครับตอนนี้ฟิตอยู่ไหมครับ
ฟิตมากครับฟิตมากครับ
ร้อนไหมครับ
ร้อน
แต่ทำอยู่ไหมครับ
ทำครับ เพื่อจิตอาสาครับ
ครับ เพื่อจิตอาสาและนี่คือประธานของเราครับ
สุดยอดนะครับสุดยอดมาก
ทุกคนเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม ต้องติดตามกันต่อไปครับ เอาละครับ ในเมื่อมีเริ่มก็ต้องมีจบ กิจกรรมในวันนี้ก็คงสิ้นสุดเพียงเท่านี้ ความสะอาดก็คงจะมีแต่มีได้ไม่นานก็คงสกปรกเหมือนเดิม ซึ่งผมคิดว่ากิจกรรมนี้ควรจะมีตลอดไป และทุกๆสัปดาห์หรือทุกเดือน เพื่อที่จะให้เมืองเชียงใหม่ของเรานี้น่าอยู่อาศัยขึ้น ผมจิรยุทธ์อ่อน รายงานจากแจ่งสีภูมิครับ